สวัสดีครับนี่คือทริปเดินป่าของ JC Tour นะครับเราจะนำทุกท่านไปยัง ป่าที่มันเป็นป่าจริงๆ ไม่ใช่ป่าตกแต่งไม่ใช่ป่า handmade แต่มันเป็นป่าในระดับ Ancient Forest Ancient Forest หมายถึงป่าดึกดำบรรพ์นะครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นทัวร์เดินป่าของ JC Tour นะครับ การเดินป่าของ JC Tour มันจะแตกต่างจากการเดินป่าของที่อื่นทั่วๆไปเพราะว่าเราอ่ะไม่สนับสนุนให้ผู้คนเดินถ้าเดินป่าต้องได้อารมณ์ป่า การเดินป่าในป่าลึกนั่นนะครับเสบียงเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นความเตรียมพร้อม ในเรื่องของอาหารแห้งจะต้องพกพาไปเองไม่ว่าเป็นเป้เป็นผ้ารองนั่งเป็นหมวกเป็นอะไรทุกอย่างนี้นะครับเราจะต้องเก็บ เราต้องมีความเตรียมพร้อมและสัมภาระที่เราพาไปจะต้องไม่หนักจนเกินไปเพราะการเดินในป่าไม่เดินไม่มันแตกต่างจากการเดินบนถนนนะครับ สวัสดีครับ อันนี้บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เป็นลำคลองนะครับและมีพื้นที่โล่งถึงแม้ว่าจะเป็นป่าค่อนข้างดึกดำบรรพ์แต่เดี๋ยวสักพักสตาฟของ JC Tour ก็จะกั้นลวดพร้อมทั้งกระดิ่งสำหรับกันสัตว์ร้ายต่างๆสำหรับตอนกลางคืนซึ่งคืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะครับเราเรามาดูเราเข้ามาดูกันใกล้ๆว่าเรามีความสวยงามของพื้นที่แค่ไหนพื้นที่ของเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันตรงนี้แล้วเราจะก่อกองไฟตรงนั้นนะครับเพื่อการสัตว์แล้วส่วนกลางคืนเนี่ยคุณจะนั่งโรแมนติก เพื่อจะได้ชื่นชมลำธารสวยเพื่อห่างออกไปนิดเดียวมันก็จะเป็นลำธารที่น้ำผ่านผ่านหินอ่าถ่ายไปดูตรงนี้ นะมันจะเป็นลำธารนะไปดูดูไหมครับนั่นก็คือเป็นลำธารที่อ่าผ่านผ่านหินมาซึ่งจะฟังเสียงน้ำไหลไม่แรงแต่ว่าไม่เบาจนเกินไปทำให้การพักผ่อนนั้นมีความสุขนะครับ และส่วนแนวนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนั้นคุณมีเบ็ดตกปลามาถ้าเกิดคุณไม่มีคุณก็ request เราก็จะหาอุปกรณ์ตกปลาอย่างให้มาหมายท่านได้สนุกคืนเพื่อจะได้คลายเหงานะครับ แต่เราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยดูแลอยู่ห่างๆจะไม่เข้าไปวุ่นวายกับชีวิตของของของท่านนะครับ